สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับอาจารย์หน่องมีเรื่องมาเล่า วันนี้เสนอเรื่อง อ่านหนังสือกับการนั่งสมาธิ ผู้ฟังทุกท่านครับ ดังที่เราทราบกันมาเนิ่นนานนะครับว่าการอ่านหนังสือนั้นทำให้เรามีความรู้ที่หลากหลาย เกิดแรงบันดาลใจ สร้างชีวิตได้ เกิดคุณภาพชีวิต มีการพัฒนาเกิดขึ้นตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน การนั่งสมาธิก็จะทำให้เรานั้นจิตสงบ ร่างกายแข็งแรง สมองดี มีปัญญาที่เฉียบแหลม เกิดสติ รู้จักการพิจารณาในทุกสรรพสิ่งก่อนที่จะไปพิพากษาสามารถสร้างความเจริญให้กับชีวิตของเราได้ ดังนั้นครับ การที่เรานั้น แบ่งเวลาบริหารเวลา ด้วยการอ่านหนังสือและนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ เป็นการใช้เวลาได้อย่างทรงคุณภาพ การปฏิบัติเราควรปฏิบัติเป็นประจำ แล้วเราจะพบว่าชีวิตเนี่ยสามารถมีความสุขได้อย่างมีคุณภาพและก็ทรงพลัง การอ่านหนังสือไม่เคยทำร้ายใคร ในทางตรงกันข้าม กลับทำให้เรานั้นรอบรู้ เป็นผู้รู้แต่ไม่ควรอวดรู้ การนั่งสมาธิเหมือนเป็นการหยุดพักให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ให้สามารถทบทวน ให้มีการคิดถึงสิ่งที่ดี มีจิตที่ถวิลหาแต่เรื่องราวที่ก่อให้เกิดประโยชน์ อย่างน้อยเป็นการติดเบรกให้กับชีวิต ได้มีการพักเครื่อง ให้มีการหยุดพัก เพื่อให้ร่างกายนั้นเนี่ยมีโอกาสผ่อนคลาย สร้างภูมิต้านทาน ดังนั้นครับ สองสิ่งนี้ผู้ที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ล้วนปฏิบัติทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหามุมสงบ การอ่านหนังสือที่มีความหลากหลาย ไม่จำเป็นต้องตรงกับวิชาชีพ แต่เป็นการเพิ่มพูนความรู้รอบตัวอยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นครับ เพียงแค่เราดำเนินชีวิตด้วยจิตที่เป็นสุข แล้วแบ่งปัน บริหารเวลามองหาแต่สิ่งที่ดี เพียงเท่านี้สิ่งดีๆก็จะปรากฏขึ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ WLDC ขออาสาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการส่งมอบแบ่งปันเรื่องราวที่ดีในเชิงสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสวัสดีทุกๆท่านครับ